หมอบีลั่น นิทานภาคสอง ที่คนโยงแตงโม ผมพูดในสิ่งที่ผมรู้ หมอบี ทูตสื่อวิญญาณ เปิดใจปีหน้า เผาจริง ย้ำทุกคำพูดมีข้อมูลรองรับ หมอบีทูตสื่อวิญญาณคนดังได้มีการออกมาเผยถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองห้าหกแปด จนหลายคนถึงกับขนลุก พร้อมกับย้ำชัดเจนว่าทุกสิ่งที่พูดนั้นไม่ใช่การทำนายลอยๆ แต่คือเรื่องจริงที่มีข้อมูลอ้างอิงครบ เผาจริงปีหน้าจะหนักกว่าเดิม หมอบีเผยว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองห้าหกแปด คือเทรนด์ขาขึ้นของโรคภัยไข้เจ็บที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมไม่ได้ทำนายแต่เอาข้อมูลจริงมาพูด ทุกครั้งที่พูดไปมันก็เกิดขึ้นจริง ไม่เคยพลาด ปีหน้ามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ โรคภัยจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ทำเอาหลายคนที่ได้ยินถึงกับผวา เรื่องนิทานภาคสองที่คนโยงแตงโม สำหรับประเด็นนิทานแตงโมที่กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หมอบีกล่าวด้วยน้ำเสียงขำๆว่า ฮือฮาอะไรกันพร้อมกับหัวเราะ ผมแค่เล่าในสิ่งที่รู้เป็นนิทานให้ฟังเฉยๆ และย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้พูดอะไรมั่วๆ ทุกอย่างมีเหตุผลและข้อมูลรองรับ เรื่องคนใหญ่คนโตและตึกยักษ์ร้าง เมื่อถูกถามถึงประเด็นที่เกี่ยวกับคนใหญ่คนโต หมอบีตอบแบบทีเล่นทีจริงว่า ใครก็ใหญ่ทั้งนั้นแหละพร้อมกับหัวเราะ ก่อนจะตบท้ายด้วยปริศนาเรื่องสื่อยักษ์ใหญ่ที่เหลือชั้นเดียว อันนี้ไม่บอกไปแล้วนะ พร้อมกับหัวเราะ งานนี้คอข่าวต้องติดตามกันต่อว่าปีหน้าเผาจริงจะเป็นอย่างที่หมอบีพูดไว้หรือไม่ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ